สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านกรีนโฮการเกษตรอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพากันมาดูวิธีการเปลี่ยนยอดต้นฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นต้นตอที่เราเพาะไว้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ ก็เตรียมการเสียบยอดนะครับ เปลี่ยนยอด วันนี้วิธีการเสียบยอดนะครับ เราจะทำสองวิธีให้ดูนะครับ เป็นการเสียบลิ่มและแบบฝานบวบนะครับ อันแรกอันนี้เป็นวิธีการแบบ ผ่าลิ่มนะครับ ก็คือ ผ่ากลางนะครับ แล้วก็เสียบเป็นลิ่มลงไปนะครับ แล้วก็ใช้เทปพันให้แน่นนะครับ ข้อดีของวิธีนี้นะครับก็คือทำง่ายนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ เนื้อเยื่อเจริญจะผสานกันค่อนข้างช้านะครับ ก็จากนั้นนะครับผมจะใช้ตัว buddy tape นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายๆพาราฟิล์มนะครับ ในการ ปิดที่บริเวณแผลนะครับ ป้องกันน้ำเข้า ต่อไปวิธีที่สองครับ อันนี้เป็นวิธีการแบบฝานบวบนะครับ วิธีการนี้ก็คือข้อดีก็คือจะทำให้เนื้อเยื่อเจริญเขา ติดไวนะครับ ต้นกิ่งกิ่งร้อยต่อเนี่ยจะติดไวนะครับ แต่ข้อเสียก็คือค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องใช้มือประคองจับตลอดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มัดให้แน่นนะครับ และใช้ตัว buddy tape พันปิดแผลนะครับ ซึ่งยอดพันธุ์ดีที่เอามาเสียบวันนี้นะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ พันธุ์เหมยกุยหงนะครับ อันนี้จะเป็นต้นพันธุ์ที่เราเปลี่ยนยอดแล้วนะครับ ซึ่งอายุประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นรอยแผลนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นวิธีฝานบวบนะครับ แผลก็สมานกันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ